โรคหลอดเลือดหรือสโตรกคือภาวะการขาดเลือดในสมอง และมีเลือดออกในสมอง สามารถขอบัตรผู้พิการได้ค่ะ ขั้นตอนการขอบัตรผู้พิการ 1 ผู้ดูแลต้องพาผู้พิการไปตรวจ ที่โรงพยาบาลของรัฐ เพื่อให้แพทย์วินิจฉัยและออกใบรับรองให้และนำใบรับรองแพทย์ มาให้ผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันเซ็นรับรอง และขอสำเนาบัตรประจำตัวผู้ใหญ่บ้านหรือกำนัน ถ่ายทั้งด้านหน้าและด้านหลังเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อย 2. นำเอกสาร ยื่นเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ศาลากลาง อักษรย่อคือพมจ.โดยผู้ดูแลไปเพียงลำพังได้ ทางพมจ.จะออกบัตรผู้พิการให้ 3. นำบัตรผู้พิการที่ได้จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ไปยื่นขึ้นทะเบียนที่อบต.หรือเทศบาลที่ผู้พิการมีภูมิลำเนาอยู่ 4. รอรับสิทธิเบี้ยคนพิการ เอกสารที่ต้องใช้คือ 1. บัตรประจำตัวผู้พิการ สำเนาบัตรประจำตัวผู้พิการ หรือสูติบัตรกรณีอายุไม่ถึง 18 ปี 2. สำเนาทะเบียนบ้านผู้พิการ 3. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ดูแล สำเนาทะเบียนบ้านผู้ดูแล 4. รูปถ่ายคนพิการ 1 นิ้ว กรณีถ้าคนพิการไม่สามารถมาได้ด้วยตนเอง กรณียื่นที่พมจ.ศาลากลาง 5. เอกสารรับรองที่ได้จากโรงพยาบาลของรัฐ เท่านี้ท่านก็จะได้บัตรผู้พิการและมีสิทธิ์ได้รับเบี้ยคนพิการ 800 บาททันทีค่ะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับบุคคลทั่วไปที่เกิดภาวะสโตรก และยังไม่รู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์ได้รับบัตรผู้พิการ ขอบพระคุณที่รับฟังค่ะ